ำงานหนักเกินเป็นลมแล้วค่ะ
นี่คืออะไรคะ
เบิร์ดมันไม่มา
นี่แบบ
จริงเหรอ
มี exclusive มาก
เออไม่ได้ ไอ้กรอบ
ลง
ค่ะ ไม่เอา
นี่ไงนี่นี่นี่
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
นี่นี่ อ่า
พี่เก่งมากลูก
โอเคครับ
เก่งมาก
เดี๋ยว กินน้ำได้ครับ
ได้ ดึกสักนิดนึง คำถามเยอะๆได้เลยอ่ะ
น้ำให้พี่หน่อยพี่กินน้ำ เออพักก่อนเถอะ อ๋อพักก่อนระหว่างทุกคนเซ็ตกล้อง
ตอนนี้ได้ insert เพชรไปก่อน
จริง
น้าไว้หลังหลอก ผู้จัดการหนูหรอไม่ใช่
ตัวโดนตัวโดน ตัวโดนตลอดเลยค่ะ
พี่เอาอ่ะพี่กับเดี๋ยวนะวันนี้ออน
ครับ
วันนี้เป็นไงบ้าง
ก็ JOURNALBODYOIL ครับเป็นพรีเซนเตอร์ครับผมตัวใหม่แล้วก็อยากให้ทุกคนมาลองกันนะครับมีทั้งหมด8กลิ่นในตรงนี้นะครับผมที่สยาม ก็มาลองกันได้แล้วก็ทาแล้วแบบชุ่มชื้นแล้วก็หอมมากๆ
มันภาษา ไทยๆกินไทย
ใช่ครับผมก็จะมีหลายๆกลิ่นที่แบบมีความเป็นไทยด้วยไม่ว่าจะเป็นแบบ mango sticky rice ข้าวเหนียวมะม่วงเงี้ยนางรำอะไรเงี้ยซึ่งบอกเลยว่าฟังชื่ออาจจะแบบตกใจแต่ว่ามาดมก่อนแบบมันหอมมาก
นอกจากความหอมแล้วมันให้ความชุ่มชื้น
ใช่ครับผมคือเขาปรับสูตรมาให้ตัว oil เนี่ยไม่เหนอะไปด้วยให้มันเหมาะกับอากาศประเทศไทยด้วยแล้วก็เวลาทานเนี่ยผิวก็จะแบบว่า glow ใส
เล่นแสง
เล่นแสงด้วยแบบ เขาบีบมา
ส่วนตัวพี่ชอบกินไหนที่สุดอ่ะ
ส่วนตัวชอบกลิ่น first love first love เป็นกลิ่นแบบรักแรกพบอะไร
คนเริ่มกินมันเป็นยังไงพี่
first love กลิ่นก็จะแบบหวานๆพี่ชอบกลิ่นดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า first love เพราะเป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่เป็นแบบเป็นกลิ่นโปรดด้วย
ส่วนผสมของมันที่บำรุงผิวเนี่ยช่วยผิว
ก็จะมีตัว oil เนี่ยใน oil ก็จะมีส่วนผสมหลายอย่างมากแล้วก็ช่วยทำให้ผิวมันชุ่มชื้นนะครับแต่ว่าไม่เหนอะหนะอย่างที่บอกเลยแล้วก็ทำให้มันแบบเหมือนผิวเราเล่นแสงได้
ฝากหน่อยครับลูก
ครับก็ฝากด้วยนะครับสำหรับ JOURNALBODYOIL นะครับ Journal Magnetic มากันได้เลยนะครับ8กลิ่นนะครับผมที่นี่ที่สยาม
พี่จ๋าจบคอนเสิร์ตอย่างสวยงามปิดจบงานคอนเสิร์ตงานแต่ง
จ๋า จบแล้ว เราส่งงานแต่ง
เป็นไงบ้างกับคอนเสิร์ตครั้งนี้กับความสำเร็จที่ทุกคนชื่นชมกับความสามารถของทั้งคู่
ก็ดีใจครับเป็นครั้งแรกด้วยที่แบบเหมือนจัด คอนเสิร์ตของวันด้วย ก็รู้สึกว่าแบบ มันให้แบบความรู้สึกแบบ อิ่มเอมมีความสุข
3 วันนี้มัน moment แต่ละวันนี่คือแตกต่างกันหมดเลยนะ
ก็ ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมเจ้าบ่าว วันนั้นเขาแบบอารมณ์ดีหรือเปล่า
ถ้าบาเราเป็นไงบ้าง
เจ้าบ่าวตอนนี้เขาก็ติดหมา บ้าน ช่วงนี้เขาก็กลับบ้านบ่อยนะปกติเขาไม่กลับบ้าน
แต่มีหลายจังหวะบนเวทีที่เสิร์ฟแบบ น่ารักหลาย เคมีที่เข้ากันเข้ากันเลย
เขาจะมาหอมแก้มหนู หนูก็ไม่ไหวอ่ะ แบบหนูก็อาย ก็เขินเขินคนเยอะ อะไรนะพี่เขินแล้วคือพี่พยายามแล้วแบบว่าอย่านะอย่านะอย่านะอย่างเงี้ย
เขาเป็นนักร้องนำตลอด
บอกเขาแล้วว่า เดี๋ยวเพิ่งร้องกลัวคอนเสิร์ตไม่จบนะแต่ว่าเขาเป็นคนแบบ sensitive แล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเข้าใจได้
หลายคนบอกว่าเขาเห็นหน้าพีไม่ได้เลยเห็นหน้าพีปุ๊บเพลงนี้มาน้ำตามาเลย
คือเห็นหน้าหนูร้องไห้อ่ะพี่คืออะไร
หลายคนแค่บอกพี่เป็นหัวหอมเลย
ก็คือว่าจริงๆเหมือนพอเราได้ทำโปรเจกต์ด้วยกันเนี่ยแล้วมันก็เป็นถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่เป็นคอนเสิร์ตที่เป็นตัวจบของโปรเจกต์The Wave Project ด้วยครับผมก็เลยรู้สึกว่าแบบอาจจะแบบมีความ emotional กันนิดนึงแล้วก็รู้สึกว่าแบบ มันคงตื้นตันนะครับผมเราเดินทางด้วยกันมาหลาย ๆ ปีมากๆแล้ว แล้วก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง mark point ของเราที่แบบเรารู้สึกว่าแบบเออเราก็ทำสำเร็จเราก็ทำได้
แต่บางสุดท้ายคือร้องหนักมากเลย
ก็ จะร้องทั้งวัน เขาก็จะร้องตั้งแต่ขึ้นเวทีก็จะร้องอะไรอย่างเงี้ยก็คอยมา
เออทำไมเขา sensitive ขนาดนั้น ตั้งแต่ทำงานมาเขาเห็นพีปุ๊บเขาแอบน้ำตามาก่อนนะ
หนูว่าจริงๆเขาน่าจะร้องไห้เพราะว่าเขารู้สึกผิดต่อหนู กับสิ่งที่เขาทำไม่ดีกับเขา
นั่นก็คือ
นั่นก็คือ
นั่นก็คือเรื่อง ไม่มีเรื่องคนเดียว
เราก็พยายามแบบ ตลอด
ใช่เราก็พยายามอยากให้เขาแบบฮึบแบบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเนี่ยเป็นแฟนแซวเนาะเป็นนักร้องไห้ ก็เขาซื้อให้มาเป็นตั้งแต่วันแรกแล้วครับตั้งแต่ ตอนนั้น run through เสร็จแล้วเขาก็เอามาให้อะไรเงี้ยตอนแรกคิดว่าเขาจะแบบเรียกไปคุยเรื่องแบบงานอะไรเงี้ยเขาก็แอบ ก็วันนั้นเขาก็ร้องไห้ ตอนให้เขาก็ร้องไห้ เพื่อนบอกเขาแบบไม่ต้องซื้อให้มันแพง
เขาบอกเขาเก็บเงินทั้งชีวิตเลยนะซื้อแบบนี้ให้พี่
โอ้ยเขาบอกอีเวนต์เดียวก็ได้แล้วพี่หนุ่ม เขาเลยจะตายรถเขาผิดคันซื้อรถใหม่อีกแล้ว
แต่เขารู้ว่าพีอยากได้แบบสีเหลือง
ก็ พี่ก็พูดบอกผมเขาประมาณเดือนครึ่งเขาพี่อยากได้ เขาก็น่าจะ แต่ไม่คิดว่าเขาจะซื้อให้
ประมาณ
คือจริงๆอยากได้เพชรสีเหลืองมาสักครั้งหนึ่ง รู้สึกว่าแบบถ้าอยากได้เพชรแบบเพชรสีสีสักอันหนึ่งอยากได้สีเหลือง ก็ยกความหมายมันอาจจะเป็น เหมือนที่ เขาเรียกว่าไงอะ อยากได้เพชรแบบ สีอื่นที่ไม่สีขาวความหมายก็ ขึ้นอยู่ว่าใครให้
แล้วเขาให้ความหมายถึงอะไร
อาจจะเป็น
เฮ้ย
ไม่ได้อะไรอ่ะ เข้ามานะ ก็ ความรักดีๆที่มีให้กันเลย
ก็คือทำการบ้านมาอย่างดีเอาใจเราสุดๆเลย
คิดว่า เขาก็เตรียมเซอร์ไพรส์มา เขาไปถามพี่เบลกันพี่เบลเขาเหมือนจะแบบผมก็เตรียมเซอร์ไพรส์
moment ที่ได้รับ
ก็ดีใจครับดีใจแต่ว่าบอกเขาไปแล้วว่าแบบ มันไม่ได้อยู่ที่แบบของอะไรอยู่ที่เราแบบความรู้สึกที่มีให้กันมากกว่า
แล้วแหวนวงนี้ใส่นิ้วไหนคะ
เขาบอกว่านิ้ว
นิ้วชี้นิ้วชี้
ที่อาจจะคับไปมันเหมาะสำหรับอีกนิ้วหนึ่ง
มันต้องนิ้วนางหรือเปล่า
ไม่มันใส่นิ้วชี้จริงๆใส่นิ้วนางก็แบบว่า
จริงเหรอ เขาบอกนิ้วชี้ดูแบบว่าไม่เข้ากันน่าจะนิ้วนาง
นี่ไงหนูไม่มีเนี่ยหนูยังโสดอยู่เลยนะ
พี่รู้ไหมว่ากี่กะรัต
รู้ครับเขาจะส่งใบ cer มาให้เขาส่งเห็นเขาส่งบิลมาให้ด้วย
บอกได้ไหมว่ากี่กะรัต
นิดไม่รู้เลยเหรอ
ลืมแล้วลืม
ไม่มีเป็นแบบเซอร์ไพรส์แล้วเหรอไม่มีปัญหาอะไร สีชมพูรูปหัวใจสามกะรัต
เอาอีกแล้วโปรเจกต์ใหม่
สีชมพูรูปหัวใจสามกะรัต นิ้วนี้
อาจจะ
อันนี้ซื้อให้ตัวเอง
อะไรครับ
หรือบอกใครยังไงคะ
พูดลอยๆพูดลอยๆเฉย
พูดเรา ก็ได้ยิน
ถ้าอยากซื้อให้ก็ได้
แต่ต้องสีชมพูแล้วนะทีนี้
สีชมพู
รูปหัวใจด้วย
รูปหัวใจ
แต่มันมีคอนเสิร์ตมันมีจังหวะลื่นล้มยังไงฮะ
ใช่ ก็จริงๆแบบเหมือนทีมงานก็เตือนแล้วนะครับว่าแบบมันมีเอฟเฟกต์ที่เป็น dry ice อะไรมันก็ทำให้ลิปสติกมันลื่นขึ้นเลยนะก็ตกใจเหมือนกันคือเห็นแบบแฟนๆแบบร้องกันก็เลยหันไปมองดู
แต่จังหวะแรกคือพีตกใจเพราะจังหวะหลังนี่คือแบบ มันจะขำๆนิดๆนะ
ก็คือเป็นการลื่นล้มครั้งที่ 48,500 ต่อหนึ่งวัน เขาสะดุดบ่อยมาก ก็เคยบอกเขาให้ไปหาหมอ แต่รู้ไหมว่าแบบมันเป็นเพราะอะไรกันแน่การเดินของเขาผิดพลาดเลย
อันนี้เราเคยถามเขาจริงจังไหมแบบเพราะว่าหลายคนเป็นห่วงนะเพราะว่าบางคนจะเกิด
จริงๆหนูเคยถามเขาจริงจังเขาบอกเขาว่าแบบไปหาหมอดูไหมเพราะว่าอาจจะผิดที่การแบบการลากเท้าหรอหรือว่าพฤติกรรมการเดินอะไรอย่างเงี้ย
จังหวะ
ก็ หวังว่าเขาจะไม่สะดุด
ปลอบใจกันยังไงครับจังหวะนั้นตอนนั้น
ก็ หมายถึงตอนที่เขาลื่นล้มค่ะ
คือเขาลิ้นแล้วหลังจากเราจบคอนเสิร์ตไปแล้ว
ก็ไม่รู้ว่าเขาเจ็บไหมตอนแรกกลัวมากกว่าว่าแบบเฮ้ยเหมือนมีอะไรแบบกลัวแบบกระดูกหักอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็เป็นแบบช้ำๆนิดนึงเขาก็บอกว่าเขาโอเคไม่ได้เจ็บ ก็
คอยระวังให้เขาตลอดเลย
หลังจากนั้นเขาต้องดูแลตัวเองให้ได้ด้วย เพราะหนูก็ต้องดูแลตัวเองได้
ล่าสุด
ล้มกี่ครั้งฉันก็เลือกเธอ หนูรักเขาอยู่แล้ว หนูก็รักเขาเหมือนเดิมตลอด
ล่าสุดน้องหมา
น้องหมา
เขาซื้อมาใหม่เหรอ
เขาเพิ่งไปซื้อหมาใหม่ชื่อน้องเจเน็ต
ใครไปตั้งชื่อให้
เขาตั้งเองเขาบอกเขาจากตั้งจากเจเน็ตแจ็คสัน เหมือนเป็นแบบว่าคนโปรดเขาอะไรอย่างเงี้ย
อย่างพี่เคยเลี้ยงหมามาก่อนหมาน้องหมาก็ปรึกษาพี่ไม่ว่าจะซื้อพันธุ์ไหนอะไรยังไง
คือเขาก็พูดลอยๆว่าแบบว่าเหมือนเขาอยากได้หมาอะไรเงี้ยแล้วเขาไปซื้อมาเองเลยแต่ว่าพันธุ์อะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้ แต่ว่า ก็น่ารักเมื่อวานก็เพิ่งไปเจอมาไปเติมเจเน็ต
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
น่ารักก็ คือตอนระหว่างไปเที่ยวมาอะไรเงี้ยเห็นคลิปเยอะอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบ กลับมาต้องเจอกันละเจเน็ต
พี่ปั๊กแซวบนเวทีนี่มีพ่อหมาที่หาแม่หมาอยู่
แม่หมาอยู่นี่
แล้ว ผู้จัดการรับจบ ยังไงนะ สายคุณก็แบบอ้าวพี่จะมาเป็นแม่หมาให้ไหม
เป็นเพื่อนหมาแล้วกันเป็นเพื่อนหมา
เจนจำได้พี่ว่าไง
เพื่อนเพื่อน
เพื่อนเพื่อนดี
เพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่ พี่เพื่อนเกล เขาน่าจะมีความสุขมากครับเพราะว่าเขาบ่นตั้งแต่เด็กๆแล้วเขาแบบอยากเลี้ยงหมามาตลอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนที่บ้านก็ไม่ให้แบบคุณพ่อก็ไม่ให้บ้างอาม่าบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ากลัวไม่มีคนมาเลี้ยงด้วยอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้เหมือนก็คงแบบ เติมเต็มความฝันเลยเขาอยากได้หมา
เขาเห่อไหมเขาเห่อ
สุดๆ สุดๆเขาซื้อแบบว่าเขาซื้อของเล่นหมาทุกวัน
ใช่ร้อย
แล้วก็ให้ตุ๊กตาไปตัวนึง วันนั้นเหมือนให้เขาเอา พามาที่ห้องซ้อมเพราะว่าอยากเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย คิดถึงหมาคิดถึงหมา ใช่คิดถึงหมา คน งอนกันอยู่
เออใช่มันดอก
งงมากก็คือ ไปถึงเขาก็แล้วเขาไม่บอกที่บ้านนะว่าหนูจะไปอะไรที่บ้านเขาก็งงๆไปถึงเขากำลังกินข้าวอยู่ บอกป้าแซ่บยังไงอ่ะ ก็ ป้าน่ารักครับผมป้าก็เอ็นดูตั้งแต่เด็กๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ ขอบคุณป้านะครับ เป็นไม่ได้ก็ขอเสด็จกลับบ้าน บ้านหนูก็เหมือนบ้านเขาเหมือนกัน ก็มาได้ตลอดนะคะ
เขามาไหมเขามาบ่อยไหมเขามาบ้างไหม
เขาไม่เคยมาเลยพี่
พี่ต้องบอกไปละ
ใช่ทั้งปีนี้เขาไม่มาเลย
ให้พี่มา
แต่เขามาได้นะ
เป็นที่รักของทุกคนเลยมา
เหมือนเขาจะเป็นกิจกรรมครอบครัวมากกว่า กิจกรรมครอบครัวเขาแบบเขาต้องมากินข้าวเย็นด้วยกันทุกวัน ก็เลยจะมาเจอญาติเขาทีเดียว10-20 คนเลย อย่างนี้มาตลอด ที่เขาบอกมาเลยเขาเล่ากันมา
เราเล่ากันใหม่
เขาเล่ากันมา
พี่จังการกินเอเชียตัวใช่ไหม
ก็อยู่ในช่วงกำลังพูดคุยครับก็กำลัง plan กันอยู่ว่าจะ ไปช่วงเดือนไหนมีที่ไหนอะไรยังไงบ้าง
แสดงว่าแต่ไปแล้วมีกี่ประเทศนะที่คิดว่าอยู่ประมาณกี่ประเทศ
ก็ตอนนี้มองไว้อยู่ประมาณ น่าจะหลายๆที่ครับผม2-3 ที่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รอดูสถานการณ์ต่างๆด้วยครับผมว่าเป็นยังไงบ้างไปที่ไหนได้บ้าง
แต่ที่เร็วๆนี้จะมาแน่ๆคือซิงเกิลใหม่
ซิงเกิลใหม่มาแน่ๆ
ซิงเกิลใหม่ซิงเกิลนี้จะเป็นยังไงครับพี่หลายคนลุ้นกับเพลงนี้
ซิงเกิลนี้ก็รู้สึกว่าแบบ เหมือนซิงเกิลนี้จะเป็นซิงเกิลที่จริงจังแล้วแบบว่าเหมือนเราตัวพีเองพีอยากจะทำอัลบั้มหนึ่งด้วยที่แบบว่าแบบเล่าเรื่องของพีจริงๆในความรู้สึกของพีจริงๆในหลายๆมุมเลย ซิงเกิลนี้ก็จะเป็นอีกซิงเกิลหนึ่งที่อยู่ในอัลบั้มใหม่ มีความง่ายๆเพราะพี่เป็นคนง่ายๆแล้วหลังๆเริ่มแบบรู้สึกว่าแบบ ชอบอะไรที่เป็น simple
จังหวะมันจะยังไงขยับได้ไหมหรือแบบนะฟังเพลง easy
เป็นเพลงฟัง
เพลงฟังเลย
แล้ว
แต่สภาพยังน้อยชิ้นอยู่ไหม
เกิดพอเพลง
ง่ายๆนะครับ ง่ายๆ
หาง่ายแล้วแบบหา
ใช่คือถ้าเราใส่หลายๆชิ้นมันจะเยอะๆแล้ว
อ่า
ก็เลยน้อยชิ้นก็เลยจะง่ายๆ
เพลงนี้ทำงานกับใครพี่เบลคือคนที่เหมือนเดิม
พี่เดียวก็เป็นโปรดิวเซอร์เหมือนเดิม ก็ เพลงของใครแต่งอะไรก็
เดี๋ยวรอดูครับ เร็วๆนี้ไหมฮะ
ใกล้ๆครับใกล้ๆเลย
ใกล้ๆแล้ว คืนนี้เลย
พรุ่งนี้เลยละกัน
คืนนี้เลย
ยังไม่ได้อ่านเลย
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
นะครับ
พระเอก MV เนี่ยทุกคนรู้แล้ว
ยังหาไม่ได้เลยประกาศตรงนี้เลยกันใครสนใจอยากเริ่มมีติดต่อมา ผู้จัดการ พี่ณเดชน์อ่ะพี่ณเดชน์เป็นทะเลอ่ะ ติดตามอยู่นะคะ
โอเค ขอบคุณครับ ตั้ง
ไม่แต่ค่ะ